สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคะวันนี้พามาอยู่ที่ร้านผักนะคะ และผักชนิดหนึ่งที่พวกเรานิยมบริโภคนะคะเนี่ยผัดน้ำมันหอยอร่อยมากหน่อไม้ฝรั่งนะคะพ่อค้าขายไงคะ
3 ขีด 20 ครับ
3 ขีด 20 บาทนะคะ ก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้ที่มีอาชีพนี้อย่างเป็นล่ำเป็นสันเลย ที่หมู่บ้านหนองงูเหลือมจังหวัดนครปฐมนะคะเขาปลูกหน่อไม้ฝรั่งกัน เราไปพบกับอาชีพนี้เลยค่ะ
แต่เดิมนะคะเราคิดว่าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเป็นพืชที่มาจากต่างประเทศน่าจะปลูกยากแล้วก็ชอบอากาศเย็น แต่ที่จริงแล้วที่บ้านหนองงูเหลือมจังหวัดนครปฐมนี้เขาก็ปลูกหน่อไม้ฝรั่งกันมานานแล้วก็ปลูกกันมากด้วยค่ะ
ครับอันนี้นะฮะจุดประสงค์ของการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะฮะคือทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนครปฐมและสำนักงานเกษตรพื้นเมืองนครปฐมเนี่ยเราได้เล็งเห็นว่า อาชีพการปลูกหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเป็นอาชีพหนึ่งที่สำคัญนะและเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดนครปฐมนะฮะคือพืชตัวนี้เป็นพืชที่ เราได้ทำการ ส่งออกยังประเทศญี่ปุ่นนะฮะจุดประสงค์อันที่สองคือพืชตัวนี้เป็นพืชที่มีการซื้อขายตกลงซื้อขายใน ล่วงหน้านะฮะส่วนอีกประเด็นหนึ่ง ก็คือพืชตัวนี้เป็นพืชที่ปลอดภัยจากสารพิษนะฮะคือเกษตรกรเนี่ยจะห้ามใช้สารพิษเด็ดขาดแต่เราจะใช้สารจากธรรมชาติเช่นสารสะเดาเนี่ยใช้แทนนะฮะซึ่งปลอดภัยจากเกษตรกรและผู้บริโภคอย่างมากฮะ
ชาวหมู่บ้านหนองงูเหลือมจะปลูกหน่อไม้ฝรั่งเป็นไร่ ไร่หนึ่งเนี่ยใช้เงินทุนหมุนเวียนประมาณ 14,000 บาท แต่ก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านต่อไร่เดือนละประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาท อันนี้นะคะก็ถือว่าคุ้มทุนแล้ว ถ้าคุณสนใจที่จะปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะคะคงจะต้องเตรียมหาที่สักหลายๆไร่ละค่ะ หรือถ้าหากว่ามีที่อยู่แล้วก็จะดีมากนะคะ แต่ต้องคำนึงถึงแหล่งน้ำเพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการน้ำอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ไม่ชอบน้ำขังด้วยค่ะ
การขายนี่ง่ายมากครับคือว่า ให้เราทำผลผลิตของเราให้มีคุณภาพอย่างเดียวนะฮะแล้วจะมีบริษัทเนี่ยเข้ามารับซื้อถึงใกล้บ้านเลยครับเป็นจุดรับซื้อเราไปรวมกันที่นั่น การคัดเกรดนี่มีตามสัญญาแล้วนะครับมีมาตรฐานอยู่ว่าหน่อ A นี่ต้องเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่กว่า1เซนติเมตรครับส่วนหน่อ B นี่ก็ต่ำกว่า8มิลลงมาเป็นหน่อ B แต่ชาวบ้านเราก็ใช้วิธีคำนวณเอานะครับว่าอันนี้เป็น A เป็น B แล้วก็คัดส่งบริษัทบริษัทก็จะมีเจ้าหน้าที่มาคัดตามเกรดให้อีกทีหนึ่งครับ